สวัสดีครับโอ้หอดใส่แล้วเนาะ
เก้า
โอ้
ถึงแล้วจ้าจอดจอด
ถึงแล้ว เสียงนกห้องไว้ไปฟังเสียงนกห้องไป
แวะทำไมจ๊ะ
เซอร์ไพรส์มนโอม
ฮะ
เซอร์ไพรส์มนโอม
เซอร์ไพรส์มนโอมอย่างอ่ะ
ดังถามย่าต้องถามย่าต้องถามย่า
จอดอีกแล้ว อุ้ย
โอมโอมโอมสั่งโอมสั่ง
อ่ะลงไปลงไปปะ ต้องถามย่าปะ
ไปไปซะ
เซอร์ไพรส์มนโอม เซอร์ไพรส์มนโอม เซอร์ไพรส์มนโอม
อ่า อ้าวต้อนรับเราเสียงอะไรวันนี้
เสียงนกเสียงนก
เสียงนก
มาร้านนะคะ
จ้า นะคะ เอาตำกุ้งสดแล้วก็ตำปู ตำปู
ปูปลาร้าค่ะ
บอยค่ะตำปูสด
ปูทะเล
ปูทะเล
ตำกุ้งกับตำปู
ตำกุ้งก็ตำปู
ปูก็ปูม้าอยู่ค่ะปูม้าไม่มีค่ะ
ปูม้า
ไม่ได้เนาะเอาตำเอาตำกุ้งอย่างเดียว
อ๋อ สองบ่
เอาแบบ
พิเศษกุ้ง
แบบพิเศษ
บอบอเอาเอาตำกุ้งสองถุงโลด
อืม
ตำกุ้งสองถุงเนาะ
เอาเอาตำกุ้ง
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องนี่กัน
สองถุง
อืมใช่กินกิน
<laughs> เอาคนละถุงเลย
เอาคนละถุงเลย
เออคนละถุงเลย
เอาเผ็ดไหมคะ
นี่ครับก็ซื้อ
กลาง
ปานกลางค่ะ
ตำกุ้งสดนะครับให้มนโอมนะฮะ
เหมือนเมื่อวาน
โอ้ยอดเพลงมาเลย วันสาแสงแรงกล้า เนี่ยครับก็มาถึงแล้วนะฮะถึงโรงเรียน กุดเรือคำแล้วนะครับหน้าโรงเรียนนะครับ ภารกิจ อาบน้ำนะอาบน้ำ อาบน้ำให้สองแสบนะครับก็เดินทางมาถึงกุดเรือคำแล้วนะครับ ก็แวะนะฮะแวะ แวะซื้อ แวะซื้อของให้โอมนะฮะโอมน้ำมนต์ เพราะเมื่อวานซื้อไปถุงหนึ่งนะไม่พอนะก็เลย ต้องเบิ้ลนะต้องเบิ้ลอีกหนึ่งถุง ก็เป็นสองนะ ก็เอาคนละถุงเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บน จำนานตะวันสาดแสงแรงกล้า นี่ก็ร้านประจำนะ เมื่อวานก็มาซื้อนะครับ เมื่อวาน ทำไมอ่ะมีเพลงคอด้วยนะฮะ อื้อหือบรรยากาศ
ถ่ายคลิปเนี่ย พยายามตาเฉียงนะ ของคุณค่ะ ถ่ายภาพ
สิเบิ่งเพิ่นตำ อ๋อ นี่อ่อมบ่ครับ
ค่ะแกงออก
โอ้อ่อม โอ้แกงอ่อม
อะไรแกงอ่อม
หอมหอมหอมเลย
ไหนไหนมาดูดูสูตรแกงอ่อมก่อน
แต่เราไม่ได้ซื้อ อ๋อเขาโทรมาสั่งเหรอครับ
ค่ะเพิ่นสั่งไว้
โอ้โห
นี่เด้แกงอ่อมคือเฮาเห็ดเมื่อวาน
ตอนแรกมาตอนแรกมา
นี่แหละแม่ใส่
เห็นซื้อผักมาแล้ว
เย็นก็แกงอ่อมอีก
อ๋อ จัดเลยนะ อ๋อ
เขาก็ไปซื้อต้นหอมสัญญา
ใส่เจ้าของนะคะจะได้อร่อย
ซื้อน้ำเพิ่นเนี่ย
เออต้นหอมดี
ก็บอกอยู่ว่าซื้อ
มีอยู่บ่
บ่หลายได้อค่ะ
ใส่มะเขือใส่ต้นหอม
ก็ไม่กันดูเลยว่าจะป่าได้ตลาด
แม่นค่ะเพิ่นมีร้านอยู่อั่นบ้านจำปาเพิ่นขายผักสด
อันซื้อซื้อซื้ออันพับ อันยอดมะกรวบมา แล้วก็เข้าใส่ต้นหอมเท่านั้นก็แซ่บแล้ว เขาใส่มะเขือก็ได้เพราะว่ามันขึ้นกินมะเขือไปแล้ว
อืม
แกงอ่อม เผ็ดแซ่บ ใส่ตะไคร้ด้วย
ค่ะ แก้คาว
แกงข้าวแกงอ่อม ออกจากหิวเลยใช่ไหม
นี่เป็นร้านเจ
กินเมนูหลากหลายนะคะเมนูหลากหลายมาก ถ้าใครผ่านมานะคะ เอฟ ซี มานะคะแวะได้เลยนะคะก่อนไปลานปู่ นี่แหละแม่ค้าคนงาม เจ้าของร้านเพิ่นให้สวย
ใช่ค่ะพี่บอยูไปซื้อของ
ตัวน้อยๆ มาและบอกมือบอก
เจ๊ค่ะกำลังมา
อ่า
เผ็ดพอดีเนาะค่ะ
ค่ะเป็นอะไรที่ค่ะ น้องโอมนะคะขอเมนูแซ่บนะคะเมื่อวานบอกว่า มันไม่ถูกใจ มันไม่ถูกใจแย่งกันกับน้องขอใหม่วันนี้ขอคนละครกไปเลย
อืม
ขอคนละครกไปเลย
จัดเต็มคนละครก
ไอโอกับล็อกกี้คงจะไม่ขับรถมาปะเราหรอกมั้งเราสตาร์ทรถไปแล้ว นะคะเจ้าของร้าน เหลืองดอกเหลืองวันนี้วันไหนนี่ใส่สีเหลืองเขาก็ใส่สีแดงวะ วันอาทิตย์สีแดง
วันนี้วันเทศกาลวันเทศกาลวันในหลวง
สีเหลือง แมน วันเกิดในหลวง
แต่เราไม่ใส่
เอาไปใส่มืออื่นแต่เนี้ยเอาใส่ประจำบ้าน
เสร็จแล้วลูก เดี๋ยวมันทอนสามสิบเรื่องเขามีเงินเหรียญ
ซื้อลูกชิ้นมาไปฝากน้องหมิว
ให้เงินร้อยน่ะ เอากระปุ่นเอาหรือลูกกระปุ่น มันเลย
ก็น้องโอ
สามสิบ
น้องน้ำมนต์
โอเค
นัวขนาดกินปลาร้าแบบนัวคูณสอง ยั่วน้ำลาย
โอเคนะครับบรรยากาศประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์มนโอมนะ เซอร์ไพรส์มนโอมก็ฝาก เอฟ ซี นะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ทีมงานทุกท่าน ทุกคน
มีเมนูหลากหลายนะคะร้านนี้มีแกงอ่อมมีอาหารตามสั่งนะคะมีส้มตำนะคะมีลูกชิ้นนะคะ
เอาใส่ออกมาไหม ได้แล้วมันรู้
เออ